ครับผมสวัสดีหมอรถทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ Channel ดีๆ อีกครั้งนะครับ Best AutoShop นะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Triton Plus นะครับ ปีประมาณ สองพันสิบสาม นะครับ ซึ่งก็มาทดสอบตัวเก่งนะครับ ก่อนจะส่งเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ขายดีที่สุดแล้วนะครับ Hit Hot นะครับกับระบบที่ไร้สายนะครับ แล้วก็มีภาษาไทยนะครับ ซึ่งตอบโจทย์มากๆนะครับ ทั้งทั้งฟังก์ชันในการสั่งกระตุ้นนะครับ ลงทะเบียนต่างๆนะครับ ซึ่ง Triton Plus ตัวนี้นะครับมีกล่อง e-tag นะครับ เข้ามาก็สามารถสแกน auto ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเลือกนะครับ แล้วก็นะครับ มีระบบภาษาไทยนะครับ ซึ่งรายงานสุขภาพรถก็จะ Health Report ทั้งระบบนะครับ เราจะเลือกไปทีละระบบนะครับ ไปดู เอ็ม พี ไอ นะครับดีเซลในระบบเครื่องยนต์นะครับ ตกลงแบบก็ default อันนี้เป็นโค้ดที่ฝังอยู่ใน Triton อยู่แล้วนะครับ มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันสั่งกระตุ้นต่างๆนะครับ ซึ่งผมเคยทำไปแล้วนะครับ สั่งตัดสูบ สั่งรีเลย์ต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็อยู่ในรถนะครับ ก็เดี๋ยวสั่ง check engine lamp นะครับนะตัวนี้เนาะ ground relay ก็จะเป็นพวกหัวเผานะครับ ดูวงจรหัวเผาว่า อันนี้เดี๋ยวผมเริ่มตรงนี้ก่อน check engine lamp นะครับก็ perform นะครับ อ่า เห็นว่าไฟ check engine โชว์นะครับ ผมก็จะ exit ออกมานะครับ ไฟก็ดับนะครับ ไปดู ground lamp ดูนะครับ อย่างนี้ไฟหัวเผานะครับ อ่า ไฟหัวเผาโชว์นะครับ อันนี้เราดูในเรื่องของพวกวงจรหน้าปัดต่างๆนะครับกด back กลับมานะครับ สั่งกระตุ้นไปแล้ว Special Function การ test test ตัวนี้สามารถใช้ในการ Learning เอส ซี วี ได้นะครับนะ Fuel System Leak แล้วก็มา Learning ตรงนี้ได้ ตรง Supply Pump Exchange ตรงนี้ได้นะครับ ก็ฟังก์ชันครบครันนะครับ ในส่วนตรงนี้ Coding พวกเลขแชสซีนะครับ กรณีเปลี่ยนกล่องใหม่นะครับ โอเคครับผมก็ เราจะเข้าไปที่ของ e-tag นะครับ ตกลงครับ ไปที่ Special Function นะครับ ในกล่อง e-tag นะครับ จะมีการ Customize นะครับ มีการสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับ เราเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่าครับ เรามาดูที่ Customize Information นะครับ ซึ่งในกล่อง e-tag นะครับ เช่น Double อ่า Automatic Double Lock นะครับ สามสิบ วินะครับ ตัวนี้ ก็คือรถประตูจะล็อกเองนะครับ สามสิบ วินะครับ ถ้าขับรถนะครับ ฟอนต์ นี่ปัดน้ำฝนนะครับ น้ำฝนก็ ใช้เซนเซอร์ตัว วัดน้ำวัด น้ำฝนตรงนี้นะครับ โอเคอันนี้คือข้อมูลในของ ที่ทำการเซตไว้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรีเซ็ตค่าโรงงานกลับมานะครับ ในกล่อง e tag customize จะเป็นตบนนะครับ อ่าครับก็ เราสามารถเข้ามาปรับตั้งนะครับ อย่างเช่นตัว Automatic Double Lock เนี่ยเวลาในการล็อกนะครับ ตอนนั้นมันเป็น สามสิบ วินะครับ เราสามารถตั้งเป็น หกสิบ วิ อย่างเงี้ยครับ ซึ่งตัวนี้ time ถูกเซตเป็น สามสิบ อยู่ เนี่ย successfully นะครับ ผมเซตเป็น หกสิบ นะครับ เนี่ย เวลาในการล็อก ซึ่ง สามารถเข้ามาปรับตั้งนะครับ ในกล่อง e-tech นะครับ โหมดในนี้โหมดที่มันมีเนาะ ก็ต้องลองมาเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวผมเซตกลับไปค่าเดิมครับ สามสิบ วิ โอเค ก็ back กลับมาที่ ไปดูที่ information ที่เราเซต ครับ กลับมาเป็น สามสิบ โอเคครับผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนครับผม ขอบคุณครับ